สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารวันที่ 11 พฤศจิกายน 2025 วันนี้ให้เราระลึกถึงนักบุญมาร์ตินแห่งตูพระสังฆราชนะครับ ก็มีประวัติที่น่าสนใจซึ่งเราจะได้ดูกันนะครับ ท่านนักบุญนั้นเกิดในราวคศ 316 คุณพ่อของท่านนั้นเป็นคนต่างศาสนาเป็นทหารดูแลฝูงชน แต่ขณะนั้นประจำการอยู่ที่ ปันโนเนีย ในประเทศฮังการีปัจจุบันนี้ ท่านนักบุญจึงเกิดที่นั่น ต่อมาคุณพ่อของท่านถูกย้ายไปที่เมือง ปาเวียอยู่ในแคว้นลอมบาร์ดี ทางเหนือของประเทศอิตาลี ที่นี่เองเมื่ออายุ 15 ปี ท่านนักบุญได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในกองทหารม้าของจักรวรรดิประจำอยู่ที่อาเมียนส์ประเทศฝรั่งเศส วันหนึ่งท่านขี่ม้าผ่านขอทานที่กำลังสั่นเพราะความหนาวเย็นเนื่องจากเขาเกือบจะไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ด้วยความสงสารท่านก็ตัดเสื้อคลุมของท่านเป็นสองส่วน และยื่นให้ขอทานที่ยากจนคนนั้นหนึ่งส่วน ต่อมาในคืนวันนั้นเอง พระคริสตเจ้าได้ทรงปรากฏองค์กับท่านโดยทรงสวมเสื้อคลุมนั้น เสื้อคลุมครึ่งตัวที่เหลืออยู่นั้นก็ถูกเก็บรักษาไว้เป็นเวลายาวนานในวัดน้อยของฟรังเกนสคิงรู้จักกันในชื่อว่าเสื้อคลุมของนักบุญมาร์ติน หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่นานนัก นักบุญมาร์ตินก็ได้รับศีลล้างบาปและทันที <coughs> ที่ไม่ต้องเป็นทหารม้ารับใช้แล้ว ท่านก็เข้าไปเป็นศิษย์ของนักบุญฮิลารีพระสังฆราช ในขณะที่ท่านกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่เมืองปาเวีย ก็ได้ทำให้แม่กลับใจ แม้ว่าพ่อของท่านนั้นคงเป็นคนต่างศาสนาอยู่ในเวลานั้นเอง พวกที่ถือนอกรีตอาเรียน ประสบความสำเร็จในการขับไล่อาจารย์ของท่าน คือนักบุญฮิลารีให้ออกนอกแผ่นดินโกล ท่านจึงไปดำเนินชีวิตแบบฤาษีที่เกาะแห่งหนึ่งที่อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในปีคศ 361 ท่านพร้อมกับนักบุญฮิลารีได้ถูกเรียกโดยคำสั่งของจักรวรรดิให้กลับไปที่เมืองปัวเตีย ซึ่งอีกครั้งหนึ่ง ทีละเล็กละน้อยก็ค่อยๆมีฤาษีจำนวนมากมาอยู่กับท่าน และต่อมาก็ได้สร้างเป็นอารามฤาษีเบเนดิกติน ที่มีชื่อเสียงแห่งเมือง ลีกัว ซึ่งถือเป็นอารามฤาษีแห่งแรก บนแผ่นดินโกล ที่นี่นักบุญมาร์ตินจะยอมออกจากห้องเล็กๆในอารามเป็นระยะระยะเพื่อเดินทางไปแพร่ธรรมทั่วภาคกลางและด้านตะวันตกของโกล ซึ่งชาวพื้นเมืองเหล่านั้นจำนวนมากยังคงนับถือพระเจ็ดเทียมวันหนึ่งในปีคศ 371 ได้ถูกเรียกให้เข้าไปในเมืองตูร์ในฝรั่งเศสและได้รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นบังคับให้ท่านนั้นต้องรับตำแหน่งเป็นบิชอปองค์ใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างเปล่าอยู่โดยที่ท่านไม่ค่อยเต็มใจนัก การบริหารสังฆมณฑลของนักบุญมาร์ตินนั้นกระทำด้วยความหนักแน่นและยุติธรรมและด้วยความร้อนรนใหญ่หลวงที่จะชำระความเชื่อให้ถ่องแท้เพื่อต่อสู้กับพวกนอกรีตสองพวกท่านดำรงชีวิตเรียบง่ายสุภาพถ่อมตนทำบริกรรมอย่างไรก็ดีเพื่อหลีกให้พ้น จากความหลงไหลของ ตัวเมืองท่านได้สร้างห้องเล็กๆอยู่ในชนบทใกล้ๆซึ่งต่อมาไม่นานก็มีฤาษีอื่นๆตามมาอยู่ด้วย ต่อมาที่นี่เองกลายเป็นอารามของมาร์มูเตีย ซึ่ง ยังคงอยู่จนปัจจุบันนี้นักบุญมาร์ตินแห่งตูนั้นสิ้นชีพเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ค.ศ. 397 ท่านเป็นนักบุญองค์แรกของศาสนจักรตะวันตกได้รับความเคารพอย่างกว้างขวางแม้ไม่ได้เป็นมรณสักขี โดยเฉพาะในยุคกลาง ท่านมีชื่อเสียงมากและเห็น ได้จากการที่มีการสร้างวัดมากมายโดยใช้ชื่อของท่านเป็นอุปถัมภ์และชื่อของเมือง ก็นำมาจากชื่อของท่านนั่นเองครับนี่ครับนักบุญ มาร์ตินก็เจริญชีวิตและมีชีวิตก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีพบกับประสบการณ์ต่างๆมากมายหลายอย่างในชีวิตของท่าน แต่สิ่งสำคัญก็คือท่านก็มีความเชื่อมั่นในพระเป็นเจ้าไม่ได้เป็นคริสตชนพ่อแม่ไม่ได้เป็นคริสตชนแต่กำเนิดแต่ว่าภายหลังท่านก็ได้ให้แม่ของท่านนั้นกลับใจ แม่ของท่านนั้นกลับใจเพราะเห็นท่านนั้นก็เป็น ลูกแล้วก็เป็นคนดีอะไรต่างๆครับท่านได้รับแต่งตั้งด้วยให้เป็นพระสังฆราชอะไรต่างๆก็ดังที่ได้ฟังไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชีวิตของคนเราเนี่ยนั้นเจริญไปก้าวหน้าไปจะเป็น พระสงฆ์เป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสก็ตามนั้นก็เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์พ่อก็เชื่อว่า ท่านนักบุญมาร์ตินเดอตูนั้นก็ไม่ได้หวังว่าจะต้องยิ่งใหญ่เป็นสังฆราชเป็นผู้นำอะไรท่านก็ดำเนินชีวิตง่ายๆแล้วก็เป็นฤาษีด้วยซ้ำไปแต่ว่าสำคัญก็คือมีชีวิตที่ชิดสนิทกับพระเป็นเจ้าและก็มีชีวิตที่จะ เจริญใน วิธี สมถะด้วยความถือความยากจนความสุภาพถ่อมตนและก็ความรักต่อผู้ยากไร้ต่อเพื่อนพี่น้องนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้ในบรรดานักบุญต่างๆที่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้และทุกองค์เลยถ้าเราอ่านประวัตินะก็จะเป็นเช่นนี้คือมีความชิดสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้าแล้วก็ มีชีวิตที่จะ รักและรับใช้ เพื่อนมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ยากจนขัดสนนี่เป็น เรื่องใหญ่ๆสองเรื่อง ที่เป็นหัวใจหลักที่ทำให้มนุษย์นั้นจะได้เจริญรอยตาม อย่างของพระเป็นเจ้าของพระคริสต์เจ้านั่นเองและความจริงแล้วเนี่ยคือชีวิตของพระคริสต์เจ้าของพระเยซูเจ้าที่มาบอกเราให้เลียนแบบอย่างพระองค์ด้วยการ ความสัมพันธ์เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าและ เป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนพี่น้องโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด